สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บกางเกงตัวหลวมเอวยางยืดแบบง่ายๆค่ะ เหมาะสำหรับใส่หน้าร้อนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใส่นอนใส่อยู่บ้านนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นผ้าที่หนาขึ้นอย่างเช่นผ้ายีนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการวาดแพทเทิร์นของกางเกงตัวนี้นะคะ นุ้ยบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ ถือว่าเป็นแพทเทิร์นกางเกงที่นุ้ยคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะเพื่อนๆ เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้แน่นอนค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำเดี๋ยวนุ้ยฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องหรรษาคราฟต์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีกระดาษวาดแบบ ไม้บรรทัด ยางยืดขนาดหนึ่งนิ้ว กรรไกร ที่กลิ้งผ้า ผ้า กระดาษคาร์บอนสำหรับกลิ้งลอกแพทเทิร์น ในส่วนของที่กลิ้งผ้าและกระดาษคาร์บอนเนี่ยเพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ในคลิปนี้เพื่อเป็นการสาธิตให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ชมกันนะคะ นุ้ยก็เลยจะใช้ที่กลิ้งผ้ากับกระดาษคาร์บอนด้วยค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ใช้นะคะ ก็สามารถที่จะเผื่อผ้าแล้วก็กะระยะเพื่อเย็บริมได้เลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปได้ ดินสอ เข็มหมุด และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาวัดตัวกันก่อนนะคะ เราจะวัดโดยใช้หลักเซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จะวัดแค่สองอย่างก็คือรอบสะโพกล่างและความยาวกางเกงค่ะ รอบสะโพกล่างให้วัดรอบสะโพกส่วนที่กว้างที่สุด หรือกะระยะจากเอวลงมาประมาณ ยี่สิบ เซนก็จะเป็นสะโพกล่างค่ะ วัดให้พอดีตัวยังไม่ต้องบวกเผื่อหลวมนะคะ ตัวอย่างรอบสะโพกนุ้ยวัดได้ เก้าสิบหก เซนค่ะ ความยาวกางเกงให้วัดจากเอวลงไปเท่ากับความยาวกางเกงที่เราต้องการค่ะ ตัวอย่างกางเกงของนุ้ย นุ้ยจะใช้ความยาวที่ สามสิบห้า เซนค่ะ วัดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาวาดแพทเทิร์นกันเลยนะคะ เตรียมกระดาษวาดแพทเทิร์นขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆที่มีรอบสะโพกไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนเนี่ยสามารถใช้กระดาษด้านแคบได้เลยนะคะ ส่วนคนที่สะโพกใหญ่กว่า หนึ่งร้อย เซนให้ใช้กระดาษด้านกว้างค่ะ วัดจากริมกระดาษด้านข้างเข้ามา สิบ เซนและขีดเส้นนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นกลางหน้านะคะ เส้นกลางหน้าก็คือเส้นที่จะเป็นรอยต่อตะเข็บกึ่งกลางด้านหน้ากางเกงของเราค่ะ ต่อไปวัดจากริมกระดาษด้านบนลงมาสิบเซน ตีเส้นยาวต่อไปบรรจบกับริมกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเอวค่ะ เสร็จแล้ววัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เราต้องการค่ะ ตัวอย่างเช่นนุ้ยอยากได้กางเกงยาว สามสิบห้า เซน ก็จะวัดจากเส้นเอวลงมา สามสิบห้า เซนค่ะ ตีเส้นยาวไปบรรจบกับกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เส้นนี้คือปลายขากางเกงของเราค่ะ จากนั้นวัดจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกล่างค่ะ ขีดเส้นเลยค่ะ เส้นนี้ก็คือเส้นสะโพกล่างของเราค่ะ ต่อไปเราจะหาเส้นเป้ากางเกงค่ะ วิธีการหาเส้นเป้า ให้นำรอบสะโพกของเราไปหารสามหารออกมาได้เท่าไหร่ ให้เอาไปลบออกอีกสามเซนนะคะ ตัวอย่างเช่นรอบสะโพกของนุ้ยคือ เก้าสิบหก เซน นำไปหารสามจะได้เท่ากับ สามสิบสอง นำ สามสิบสอง ไปลบออกสาม ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า เซนค่ะ นุ้ยก็จะวัดจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบเก้า เซน ลากเส้นเลยค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเป้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะหาค่าสะโพกค่ะ วิธีการหาให้นำรอบสะโพกล่างของเรา บวกหลวม สิบถึงสิบห้า เซน ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าชอบหลวมมากก็บวก สิบห้า ชอบหลวมน้อยหน่อยก็ใช้ประมาณ สิบ ค่ะ บวกเสร็จแล้วนำตัวเลขที่ได้ไปหารสองค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบสะโพกของนุ้ยคือ เก้าสิบหก เซน นุ้ยจะตัดแบบไม่หลวมมากนะคะ ก็จะบวกแค่ สิบ เซน ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหก เซน และนำ หนึ่งร้อยหก ไปหารสอง ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสาม เซนค่ะ นุ้ยก็จะวัดจากเส้นกลางหน้าออกไปเท่ากับ ห้าสิบสาม เซน และขีดเส้นจากริมกระดาษด้านบนลงมาบรรจบกับเส้นปลายขากางเกงค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นกลางหลังนะคะ จากนั้นแบ่งครึ่งสะโพกค่ะ ของนุ้ย ห้าสิบสาม เซน ครึ่งหนึ่งก็คือเอาไปหารสองนะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบหกจุดห้า เซนค่ะ วัดแล้วตีเส้นเลยค่ะ เส้นนี้คือด้านข้างกางเกงของเรานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปหาเป้ายื่นค่ะ วิธีการหาเป้ายื่นให้นำความกว้างส่วนนี้ ซึ่งก็คือความกว้างครึ่งสะโพกของเรานั่นเองนะคะ นำมาแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ ตัวอย่างเช่นกางเกงของนุ้ย ส่วนนี้กว้าง ยี่สิบหกจุดห้า เซน นำไปหารสามก็จะได้เท่ากับ แปดจุดแปดสาม เซนค่ะ กางเกงที่เราตัดในคลิปนี้จะเป็นกางเกงแบบตัวหลวมอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ดังนั้นเราจะปัดให้เป็นตัวเลขกลมๆ เพื่อให้วัดได้ง่ายนะคะ ของนุ้ย แปดจุดแปดสาม เซน ก็จะปัดเป็น เก้า เซนค่ะ เสร็จแล้วเราจะยกความกว้างหนึ่งส่วนตรงนี้ไปทำเป้ายื่นค่ะ สำหรับเป้ายื่นหน้าให้นำค่าที่ได้ลบออก สาม เซนค่ะ ตัวอย่างเช่นกางเกงของนุ้ยก็จะนำ เก้า เซน ลบ สาม จะเหลือเท่ากับ หก เซนค่ะ ก็ให้วัดจากเส้นเป้าออกมา หก เซนค่ะ จุดนี้จะเป็นเป้ายื่นหน้าค่ะ ต่อไปวัดจากจุดนี้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นไป สองจุดห้า เซนค่ะ จากนั้นไปดูที่เส้นเอวกันต่อค่ะเพื่อนๆ วัดจากเส้นกลางหน้าเข้ามา หนึ่ง เซน และขีดเส้นจากจุด หนึ่ง เซนลงมาบรรจบกับเส้นสะโพกล่างค่ะ จากนั้นวาดเส้นจากจุดสะโพกล่าง โค้งไปบรรจบกับจุด สองจุดห้า เซน และบรรจบกับเป้ายื่นหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีไม้บรรทัดนกแก้วก็สามารถนำมาโค้งได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วขีดเส้นจากเป้ายื่นตั้งฉากลงมาบรรจบกับปลายขาค่ะ เรามาทำด้านหลังกันต่อนะคะ เป้ายื่นหลังก็เหมือนกันกับเป้ายื่นหน้าเลยค่ะ เราจะยกหนึ่งส่วนตรงนี้ก็คือเก้าเซนนำมาใช้นะคะ แต่เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะว่าชิ้นหน้าเนี่ยเราลบออกสามเซน ดังนั้นเราต้องเอาสามเซนที่ลบออกจากชิ้นหน้าเนี่ยนะคะ มาบวกเข้ากับชิ้นหลังค่ะ ก็จะเป็นเก้าบวกสามจะได้เท่ากับสิบสองเซนค่ะ ที่ต้องลบชิ้นหน้าออกแล้วเอามาบวกกับชิ้นหลัง เพราะสรีระของคนเราเนี่ยด้านหลังจะมีความโค้งนูนและมีความลึกเป้ามากกว่าชิ้นหน้าค่ะ จึงต้องลบชิ้นหน้าแล้วเอามาบวกชิ้นหลัง เพื่อไม่ให้เป้ากางเกงของเรารั้งค่ะ ก็วัดจากเส้นเป้าออกมา สิบสอง เซนค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นเป้ายื่นหลังค่ะ จากนั้นวัดจากจุดนี้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นไป สี่ เซนค่ะ มาดูกันต่อที่เส้นเอวค่ะ วัดจากเส้นกลางหลังเข้ามา สองจุดห้า เซน ขีดเส้นจากจุด สองจุดห้า เซนมาบรรจบกับเส้นสะโพกล่างค่ะ และวาดเส้นโค้งจากจุดสะโพกล่างไปบรรจบกับจุดสี่เซนและจุดเป้ายื่นหลังค่ะ ขีดเส้นจากเป้ายื่นหลังตั้งฉากลงมาบรรจบกับปลายขากางเกงค่ะ ในส่วนของปลายขากางเกงเราจะเก็บเข้านิดนึงเพื่อให้ทรงกระชับนะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากจุดนี้เข้ามาประมาณ สองถึงสาม เซนค่ะ นุ้ยจะใช้ที่ สอง เซนค่ะ วัดเข้ามาทั้งด้านหลังและด้านหน้านะคะ ขีดเส้นจากเป้ายื่นลงมาบรรจบเลยค่ะ ด้านหน้าก็ทำเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วมาดูที่เส้นเอวกันต่อค่ะ ด้านหลังวัดจากเส้นเอวขึ้นไปหนึ่งเซน ด้านหน้าให้วัดจากเส้นเอวลงมาหนึ่งเซน ลากเส้นเชื่อมกันเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเอวใหม่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปวาดช่องใส่ยางยืดค่ะ ให้วัดจากเส้นเอวขึ้นไปเท่ากับความกว้างยางยืดที่เราใช้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนุ้ยใช้ยางยืดขนาดหนึ่งนิ้วหรือ สองจุดห้า เซน นุ้ยก็จะวัดจากเส้นเอวขึ้นไป สองจุดห้า เซนค่ะ วัดแล้วขีดเส้นเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ยางยืดค่ะ แพทเทิร์นกางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นเลยนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังกางเกงค่ะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้ากางเกง ตอนนำไปเย็บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะตัดผ้าเป็นสองชิ้น แล้วนำทั้งสองชิ้นมาเย็บติดกัน ก็จะเป็นกางเกงเต็มตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแพทเทิร์นมาวางและตัดผ้ากันนะคะ เราจะพับทบโดยให้ผ้าด้านผิดประกบกันค่ะ ถ้าผ้าที่เพื่อนๆเลือกใช้เป็นผ้าหน้ากว้าง แล้วมีความกว้างพอกับแพทเทิร์นของเรา เช่นผ้าของนุ้ยนะคะ นุ้ยใช้ผ้าหน้ากว้างหนึ่งร้อยหกสิบเซน ก็ให้พับเกรนผ้าด้านกว้างทบกันแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใช้ผ้าหน้าแคบแล้วผ้ากว้างไม่พอ ก็ค่อยพับทบเกรนผ้าด้านยาวค่ะ และถ้าเป็นผ้าแบบมีลายเพื่อนๆอย่าลืมสังเกตลายด้วยนะคะ ระวังอย่าให้ลายผ้ากลับหัวนะคะ จากนั้นนำแพทเทิร์นวางทาบลงบนผ้าค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดแพทเทิร์นติดกับผ้าไว้แบบคร่าวๆค่ะ เราจะเผื่อริมผ้าโดยด้านหน้าและด้านหลังกางเกง ให้เผื่อเย็บไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ปลายขากางเกงเผื่อผ้าไว้พับเย็บริมสี่เซนค่ะ ส่วนของเอวเราก็จะเผื่อผ้าไว้สี่เซนเหมือนกันนะคะ ถามว่าทำไมต้องเผื่อสี่เซน เพราะว่าเราจะต้องพับทบผ้าลงมาเพื่อเป็นช่องใส่ยางยืด สองจุดห้า เซน เผื่อช่องว่างไม่ให้ยางแน่นอีก ศูนย์จุดห้า เซน และเผื่อพับริมตอนเย็บอีกหนึ่งเซนก็จะกลายเป็นสี่เซนค่ะ และนุ้ยอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ในส่วนของปลายขากางเกง เราจะไม่ตีเส้นปลายขาตรงออกมาตามเส้นแพทเทิร์นนะคะ ปลายขาส่วนที่เว้นไว้พับเย็บริม ให้ตีออกด้านข้างเผื่อผ้าออกไปแบบนี้นะคะ ถ้าเราตีเส้นตรงต่อออกมาจากเส้นแพทเทิร์น ตอนที่เราไปพับเย็บริม ขากางเกงของเราจะย่นค่ะ เรียบร้อยแล้วตัดผ้าได้เลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะกลิ้งกดรอยแพทเทิร์นลงบนผ้าค่ะ ในส่วนของการกลิ้งกดรอยเพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนุ้ยอยากจะสาธิตวิธีการแบบละเอียดให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ดูนะคะ นุ้ยก็เลยจะกลิ้งด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่กลิ้งรอยนะคะ ก็สามารถที่จะกะระยะจากริมผ้าเข้ามาตามที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ อย่างเช่นอ่ะด้านหน้ากับด้านหลังกางเกงเนี่ยนะคะ เราเว้นไว้ หนึ่งจุดห้า เซนใช่ไหมคะ ก็กะระยะการเย็บ หนึ่งจุดห้า เซนเลยค่ะ เราจะใช้ที่กลิ้งผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดาษคาร์บอนค่ะ ให้เพื่อนๆพับครึ่งกระดาษคาร์บอนค่ะ และสอดเข้าไปกึ่งกลางผ้าแบบนี้นะคะ กลิ้งกดรอยตามขอบแพทเทิร์นได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆกลิ้งรอบแพทเทิร์นจนครบทุกมุมเลยนะคะ จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ รอยแพทเทิร์นที่เรากลิ้งจะติดลงบนผ้าทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วถอดแพทเทิร์นออกค่ะ กลิ้งเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ปลายขานะคะ อย่างที่นุ้ยบอกไปตั้งแต่ตอนตัดผ้านะคะ ว่าถ้าเราเย็บเป็นเส้นตรงต่อจากแพทเทิร์น ผ้าจะรั้งแล้วก็ปลายขาของเราจะย่นค่ะ ดังนั้นเราจะพับผ้าตามรอยกลิ้งเส้นปลายขากางเกง ทบกลับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ กระดาษคาร์บอนเราจะไม่พับทบนะคะ เราจะกางออกเป็นแผ่นเดียวแบบนี้ค่ะ วางซ้อนเข้าไปด้านล่างผ้าแล้วกลิ้งลอกตามรอยด้านบนเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เวลาเราพับเย็บผ้าก็จะแนบเสมอกันพอดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บประกอบผ้าทั้งสองชิ้นติดกันค่ะ วิธีการเย็บเพื่อนๆจะเย็บส่วนเป้าหรือส่วนขาติดกันก่อนก็ได้นะคะ ในคลิปนี้นุ้ยจะเย็บเป้าก่อนแล้วค่อยเย็บขาค่ะ นำผ้าทั้งสองชิ้นประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ให้รอยกลิ้งของทั้งสองชิ้นตรงกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บตามรอยกลิ้งเลยค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ได้กลิ้งรอยก็เย็บโดยกะระยะจากริมผ้าเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เย็บเสร็จแล้วนำมาโพ้งริมค่ะ เราจะโพ้งริมผ้าพร้อมกันเลยโดยไม่ต้องแบตะเข็บนะคะ และตอนโพ้งไม่ต้องเหลือริมผ้าเยอะนะคะ ถ้าเราเหลือริมผ้าเยอะ จะทำให้เป้ากางเกงเราย่นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ไม่มีจักรโพ้งก็ให้เย็บโดยใช้ตะเข็บซิกแซกแทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกางผ้าออกแบบนี้ค่ะ เลื่อนตะเข็บเป้าให้มาอยู่ตรงกลางค่ะ จับให้ตะเข็บเป้ากางเกงและรอยเส้นแพทเทิร์นของด้านหน้าและด้านหลังตรงกัน กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ นำไปเย็บค่ะ เย็บแล้วโพ้งริมผ้าต่อเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บปลายขากางเกงค่ะ พับริมผ้าขึ้นมาบรรจบกับรอยกลิ้งและพับต่ออีกหนึ่งทบ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ นำไปเย็บรอบเลยค่ะ เย็บปลายขาเสร็จแล้วเรามาเย็บเอวกันต่อเลยค่ะ วัดจากริมผ้าลงมาหนึ่งเซนและขีดเส้นไว้ค่ะ ทำทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ จากนั้นพับริมผ้าลงมาตามรอยเส้นหนึ่งเซน และพับตามรอยกลิ้งลงมาเป็นทบที่สองค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพับเป็นสองทบก็สามารถใช้วิธีการโพ้งริม แล้วพับลงมาทบเดียวและเย็บเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นนำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากขอบผ้าเข้ามาประมาณ ศูนย์จุดสาม เซนค่ะ เย็บรอบกางเกงเลยค่ะ และให้เว้นช่องในส่วนนี้ไว้ประมาณ สี่ เซนสำหรับสอดยางยืดค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ยางยืดกันค่ะ ความยาวของยางยืดที่ใช้ให้นำรอบเอวของเราลบสิบเซนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบหลวมหรือว่าชอบรัดนี่ก็สามารถเพิ่มลดได้ตามความชอบนะคะ จากนั้นใช้เข็มกลัดกลัดติดกับยางยืด และเริ่มสอดเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจับปลายยางยืดวางซ้อนให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งเซน นำไปเย็บค่ะ เสร็จแล้วใส่ยางกลับเข้าไปด้านในและเย็บปิดช่องใส่ยางเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้รูดเกลี่ยผ้าให้ย่นกระจายสม่ำเสมอรอบทั้งตัวค่ะ ต่อไปกลัดเข็มหมุดสี่จุดบริเวณกลางหน้า กลางหลัง และด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ เราจะนำไปเย็บลงบนยางยืดเพิ่มเป็นสองแถว เพื่อไม่ให้ยางพลิก และเพื่อความสวยงามค่ะ ให้เพื่อนๆเย็บทีละส่วนระหว่างเข็มหมุดแต่ละตัวนะคะ ตอนที่เพื่อนๆเดินจักรให้ดึงยางให้ยืดไว้ตลอดเวลาที่เย็บเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ กางเกงขาสั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องหรรษาคราฟต์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ